มีสายทางบ้านนะคะ คุณวรการค่ะ จากหาดใหญ่พร้อมแล้ว สวัสดีคุณวรการค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
มีปัญหาเรื่องของคอนโดหรืออะไรหรือเปล่าคะ เห็นโทรเข้ามาวันนี้
พอดีซื้อคอนโด เอไทม์ค่ะเป็นบริษัทสีคุณเลนเอ็นเอาค่ะ
อืม
ตั้งแต่พศ สองห้าหกหนึ่งค่ะ อันนี้ก็เกือบสี่สามปีกว่าแล้วนะคะ คอนโดสร้างไม่เสร็จค่ะหยุดสร้างแล้วแล้วก็ได้
อืม
จ่ายค่าซองไปสามแสนอกค่ะ
สามแสนหกค่าซอง
ค่ะเก้าวันที่ไปทำสัญญาค่ะ มี
อืม
มีเอกสารเรียบร้อยค่ะมีสลิปโอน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 เงินเข้าบริษัทค่ะ
ค่ะ
เราทำสัญญากันแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
แล้วกำหนดเขาสร้างเสร็จแล้วเข้าอยู่เมื่อไหร่นี่ ทราบไหมครับ
ถ้ากำหนดสร้างเสร็จนั้นตอนที่ซื้อก็บอกว่าปีหกสองนะคะ สร้างเสร็จค่ะ
ตามสัญญาใช่ไหมสัญญาระบุไว้อย่างนั้นใช่ไหม
เดี๋ยวเข้าเข้าอยู่ได้เลยตามสัญญาค่ะใช่ค่ะ
อืม
และบัดนี้ก็ยังสร้างไม่เสร็จและยุติการก่อสร้างไปแล้ว
ยุยุติไป นานแล้วค่ะ
อืม
แล้วก
เราได้ติดต่อทางบริษัทแล้วเขาว่าไงครับขอเงินคืนเขาหรือเปล่าครับ
็ ทางบริษัท เฉยเฉยมากเลยค่ะแล้วก็ได้ไปร้องเรียนที่ศูนย์ดำรงธรรมค่ะ ยื่นเอกสารไปมากมายเลยค่ะแต่ว่านี่ปีกว่าแล้วเหล่าค่ะเรื่องก็ยังเงียบอยู่
อืม
ไม่รู้จะทำยังไงเลยค่ะ
ทางศูนย์ดำรงธรรมไม่เคยได้เรียกทางผู้ทางบริษัทมาเจรจาเลยเหรอ
ไม่ ตั้งแต่ ยื่นเอกสารวันนั้นแล้วค่ะไม่เคยมีติดต่อเข้ามาเลยค่ะ
คุณติดต่อบริษัทก็เงียบติดต่อศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัด
ใช่ใช่ค่ะเคยเป็นข่าวแล้วด้วยแต่ทำไม ไม่มีใครทำอะไรได้เลย
อื
มันติดตรงไหนอยู่เนาะ
ม
แต่เราก็มีหลักฐานอยู่แล้วนะ
ขอเงินแล้วเราได้ทำหนังสือบอกเลิกสัญญาและขอเงินคืนแล้วหรือยัง
เอ่อ ทำที่ศูนย์ดำรงธรรมให้นะคะได้เขียน คำร้องเรียบร้อยทุกอย่างแล้วค่ะเอ่ออยากได้ เงินคืนก็สามแสนหกที่เสียไปค่ะไม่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 ต้อง ไม่ต้องให้ให้เหลือไม่ต้องให้ดอกเบี้ยหรอกค่ะเอาแค่จ่ายไป ให้ครบก็พอค่ะ
อืม
ไม่ละเราต้องใช้สิทธิ์นะเรียกร้องแล้วก็ต้องเรียกร้องให้หมดแหละ
คือคือคือสามแสนหกที่เสียไปยังเอายากเลยค่ะแล้วเราจะเรียกร้องที่เหลือได้ยังไง
อืม
อืม เดี๋ยวนะ
อันนี้ถือว่า
ไปร้องมาทุกที่แล้ว
เจ้าของเขายังอยู่สบายเลยนะคะได้ข่าวค่ะ
โครงการอยู่ที่ไหนในจังหวัดอะไรเนี่ย
อยู่ที่หาดใหญ่อะค่ะ
จังหวัดสงขลาค่ะอำเภอหาดใหญ่ตำบลหาดใหญ่ค่ะ
อืม
เออเดี๋ยวทีมงานต่อต่อพี่สิละพี่สาลีดูดูด่วนนะทีมงานฮะ
อ่องสมหวังเนาะ ค่ะ ทีมงานเบอร์อยู่ในไลน์แล้วนะคะ
เออใช่เบอร์พี่สาลีอ๋องสมหวังไหมลองต่อด่วนเลยครับขอคำแนะนำขอความรู้เรื่องนี้หน่อย
ค่ะ อืม
จริงๆถ้าเรารวมตัว
ไม่ไม่ใช่คนเดียวนะคะเป็นเป็นกันหลายหลายหลายคนเลยแต่ไม่ทราบว่าคนอื่นเขาได้รับกันแล้วยังหรือว่าเขาเป็นยังไงกันแล้ว
อืม
อืม
อืมไม่ไม่ไม่ทราบรายละเอียดเลยค่ะ
จริงๆถ้าถ้าจะไม่ให้เสียเวลาเนี่ยคือฟ้องศาลผู้บริโภค
ค่ะ
อืม
เพราะมันก็มีสัญญามีอะไรอยู่แล้วนะพี่หนอมเอกสารพร้อมอ่ะ
ใช่ครับเอาสัญญาไปฟ้องอะนะครับเรียกค่าเสียหายพร้อมดอกเบี้ยค่าเสียโอกาสทั้งหลายบวกเข้าไปทั้งหมดเลยอ่ะ
อืม ค่ะ
นะครับ
ไม่ตรงสัญญาแล้วก็เลทมาจนยุติการก่อสร้างเลยเนาะอืม
ใช่ใช่ซึ่งไม่ยุ่งยากเลยการฟ้องคดีผู้บริโภคเนี่ย นะครับ
ไม่ค่อยรู้เรื่องเหมือนกันค่ะ จำไม่
อืม
อันนี้แหละเนี่ยคุณคุณวรการนะคุณ
ค่อยถูก
คืออย่างนี้ครับ
ค่ะ
ผมคิดว่ามันจะเป็น บทเรียนนะนะว่าถ้าเรา ถ้าเราไม่รู้เรื่องเราก็จะอยู่ในสภาพแบบนี้แต่ว่าเดี๋ยวนี้เราสามารถหาความรู้หาข้อมูลได้ว่ากรณีดังกล่าวนี้เป็นอย่างไรนะครับคนที่จะเป็นที่พึ่งให้เราก็หนึ่งคือสคบ คุณไปที่ศูนย์ดำรงธรรมที่จังหวัดจังหวัดก็ศูนย์ดำรงธรรมของผู้ว่าผู้ว่าก็เป็นประธานอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัด
อืม
ในขณะเดียวกันเราก็มีองค์กรมูลนิธิเพื่อผู้บริโภคที่สามารถฟ้องแทนผู้บริโภคได้
ค่ะ
เรามีสภาองค์กรผู้บริโภคก็สามารถฟ้องแทนผู้บริโภคได้เหมือนกันจริงๆเรามีองค์กรแบบนี้เยอะ
อืม
แต่ปัญหาว่าผมไม่ทราบว่าเกิดอะไรขึ้นชาวบ้านถึงยังไม่ค่อยจะรู้กันเรื่องพวกนี้นะ
ใช่ค่ะ
นะครับเอ่อ
นั่นนั่น ไม่ไม่ทราบเหมือนกันเนี่ยอยากอยากให้คุณอ่าช่วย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 หน่อยค่ะ
เดี๋ยวนะ นี่แหละนี่แหละคือบางทีเราต้องเรียนรู้นะครับคุณวรการ
อืม
ต้องหาข้อมูลต้องเรียนรู้ใครจะช่วยเราได้บ้าง นะครับหรือแม้กระทั่งการฟ้องคดีผู้บริโภคเนี่ยคือฟ้องง่ายมากนะครับ ศาลผู้บริโภคนี่ก็คือเราไม่ต้องพิสูจน์อะไรเลย
ถ้าเราไม่ได้รับความเป็นธรรม ค่ะ
เราเอาสัญญาไปไปฟ้องศาลผู้บริโภคเนี่ยแล้วคนจะมาพิสูจน์เนี่ยก็คือฝ่ายที่ถูกฟ้อง
อืม
นะครับว่าแล้วคุณสร้างไม่เสร็จนะแล้วก็ผิดสัญญา
จริงหรือไม่ยังไง
เพราะงั้นศาลตัดสินก็ยึดทรัพย์ได้เหมือนกัน
ค่ะ
เนี่ยอย่างเงี้ยนะไม่ได้ยุ่งยากอะไรหรอกนะ
ก็คุ้มครองผู้บริโภคโดยตรง
ติดต่อได้ไหมติดต่อคุณสาลีได้ไหม เพชร ติดต่อได้ไหม
กำลังนะคะอืม
เออต่อให้เร็วนิดนึงเลยแล้วก็ส่งข่าวส่งแจ้งกลับมาด้วยนะครับผมกำลังดึงสายอยู่ตอนนี้ไม่งั้นเดี๋ยวคืนสายก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ อืม
นะครับ
ว่าจะได้
เอ่อ
ค่ะ
เป็นเป็นข้อมูลให้คุณผู้ชมด้วย
คุณคุณเข้าไปในเฟซบุ๊ก ของสภาองค์กรผู้บริโภคนะ
ได้เลยค่ะ
นะสภาองค์กรผู้บริโภคใช่
สภาองค์กรผู้บริโภคนะคะ ค่ะ
และบอกให้เขาเนี่ยบอกให้เขาเนี่ยร้องให้เขาเนี่ยฟ้องแทนเราหรือเราฟ้องเองก็ได้ไม่ยุ่งยากเลย
อืม
สภา องค์กรผู้บริโภค
สภาองค์กรผู้บริโภคใช่เดี๋ยวคุณเข้าไปใน
มีเบอร์ด้วยนะคะ
ค่ะ
เฟซบุ๊ก เขาก่อนนะครับเขามีหน้าที่อ่ะคือสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยถ้าถ้าไม่เป็นที่พึ่งของชาวบ้านเนี่ยผมว่า
มีเบอร์โทรด้วยอืม
ผมว่าจะเป็นปัญหาเพราะว่าองค์กรนี้ผมคนหนึ่งแหละที่ช่วยผลักดันให้มีสภานี้
ค่ะ อืมใช่ค่ะ
เรียกร้องจนกระทั่งกฎหมายรัฐธรรมนูญกำหนดให้มีสภาองค์กรผู้บริโภค แล้วก็คนที่มาทำหน้าที่เป็นเลขาก็พี่สาลีอ๋องสมหวัง
อืม เนี่ยมีเข้ามาดูเพจให้ความให้ค
อ่าแล้ว
เพราะเพราะ
วามรู้ดีมาก
ก็พี่บุญยืน
ว่าคอนคอน
เลย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคุณฟังก่อนนะคุณฟังก่อนนะวรการ
โดนั้นหลาย หลายร้อยห้องค่ะแล้วก็ขายหมดแล้วค่ะกากากาฟังอยู่ค่ะ
อ่า เออ ผมกำลังบ่นสภาองค์กรนี้อยู่นะ
<laughs> ค่ะ
คือสภาองค์กรผู้บริโภคเนี่ยเป็นองค์กรที่ผู้บริโภคเนี่ยมีบทบาทผลักดันเรียกร้องให้มี
อืม
นะครับ ทีนี้เดี๋ยวทีมงานต่ออาจารย์ณรงค์เข้ามาเลย
ค่ะ ให้อาจารย์
อาจารย์ณรงค์เข้าสายมา
ให้อาจารย์ณรงค์ค่ะ
ทีมงานต่อเลยครับ เอ่อแต่ว่าเงียบมากอะครับวันก่อนผมก็ยังงงๆว่ามีแล้วเหรอ
เนี่ยพี่หนอมมี Facebook แล้วนะ
เออ แล้วเป็นองค์กรที่ สังคมเรียกร้องให้มีพอมีแล้วเนี่ยค่อนข้างเงียบเดี๋ยวนี้ไปเคลื่อนไหวเรื่องต่อต้านซะมากกว่า
ค่ะ
<laughs> ไปเคลื่อนไหวเรื่องของราคาน้ำมันแพงก็ดีอะไปทำเรื่องนั้นก็ดีอะเออเรื่องอื่นๆแต่ว่าผมว่าน่าจะออกมา
ค่ะอืม
บอกประชาชนเขามีปัญหาไม่ได้รับความเป็นธรรมจากการซื้อสินค้าและบริการเนี่ยมาพบองค์กรผู้บริโภคแล้วเราจะฟ้องให้ดำเนินคดีให้
ค่ะ
ประสานงานให้เนี่ยผมว่าเรื่องนี้สภาองค์กรก็ต้องต้องทำงานเชิงรุกหน่อยนะ
มีเบอร์โทรด้วยนะคะคุณคุณสะดวก
ใช่พี่สาลีอ๋องสมหวังอ่ะ
เออ
อืมพี่บุญยืนบุญธรรมเงี้ยประธานเนี่ยนะ
ค่ะ
เราเรียกร้องให้มีพอมีแล้วก็เงียบมันเสียดายอ่ะเสียดายของอ่ะเออไอ้ไม่มีก็ร้องกันจังให้มีให้มีพอมีแล้วเงียบสนิทสิทธิ์สายหน้าเลย
ค่ะ อืม
อืม
หรือว่าคุณวรการจะจดเบอร์ไว้ก่อนก็ได้นะคะ มีเข้ามาในเพจพี่ถนอมมีเบอร์นะคะ
ได้ได้ ยินยินดีค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่งค่ะ
ศูนย์แปดหนึ่ง
หนึ่งสามสี่
หนึ่งสามสี่
เก้าสองหนึ่งหก ค่ะ
เก้าสองหนึ่งหก
พบปัญหาผู้บริโภคร้องเรียนได้ที่สภาองค์กรของผู้บริโภค
ขอบคุณค่ะ คุณ
อันนี้ชัดเจนนะพี่หนอมที่พี่หนอมบอกเมื่อสักครู่นี้นะ
อืม
นะคะลองโทรไปได้ปรึกษาได้นะคะ
ค่ะค่ะค่ะ
ทีมงานติดต่ออาจารย์ณรงค์อยู่ป่ะเนี่ยเอาละอาจารย์ณรงค์อยู่ในสายแล้วครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
หรือเข้าไปดูในเพจก็ได้ ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
ครับสวัสดีพี่ถนอมสวัสดีคุณจุ๊บมี่แล้วก็สวัสดีท่านผู้ฟังท่านผู้ชมด้วยครับ
ค่ะ
ครับพอดีอาจารย์ฟังอยู่พอดีเลยนะครับอาจารย์ไลน์เข้ามาพอดีเห็นอาจารย์อยู่
ค่ะ
เอ่ออยู่สงขลาคอนโดสร้างไม่เสร็จนะครับไปร้องศูนย์ดำรงดำรงธรรมก็เงียบแล้วก็ไม่คืบหน้า
ครับ ครับ
นะครับทำไงดีครับอาจารย์ครับ
ครับ เอ่อเอาหลักทั่วไปก่อนหลักทั่วไปก็คือผู้ซื้อก็เป็นผู้บริโภคนะพี่ถนอมนะ
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเมื่อมีปัญหาในด้านผู้ผู้บริโภคกับผู้ประกอบธุรกิจเหมือนที่พี่ถนอมบอกก็มีหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยหลายหน่วยงานอย่างเช่นมูลนิธิเพื่อบริโภคเพราะว่าในกฎหมายรัฐธรรมนูญเองก็เขียนนะครับว่าให้มีการคุ้มครองผู้บริโภคด้วยก็เลยมีมูลนิธิหรือสมาคมต่างๆที่ตั้งขึ้นมาเพื่อดูแลผู้บริโภคนั้นเป็นองค์กรเอกชนก็มีสิทธิ์ฟ้องคดีแทนผู้บริโภคได้ อีกส่วนหนึ่งก็คือสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคซึ่งมีสำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดอยู่ทุกจังหวัดก็คือที่ศาลากลางนั่นแหละครับที่ผู้ว่าเป็นประธาน ที่เหลือก็เป็นหน่วยงานที่ไกล่เกลี่ยครับพี่ถนอมไกล่เกลี่ยได้หมดครับไม่ว่าจะเป็นศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนของกรมคุ้มครองสิทธิ์นะครับหรือจะเป็นเรื่องของสำนักงานยุติธรรมจังหวัดที่ช่วยไกล่เกลี่ยหรือสภาทนายความหรืออัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ที่เราทำงานกันอยู่เนี่ยก็เป็นช่วยเหลือได้หมดเลยแต่ในเรื่องของ เอ ไทม์ นะครับที่เมื่อกี้ที่พูดมานะครับทราบมาผมก็เคยเป็นประธานไกล่เกลี่ยและอนุกรรมการจังหวัดสงขลามาก่อนนะครับก็เลยสอบถามเจ้าที่สืบสวนเมื่อกี้ทราบว่า
ค่ะ
เอ ไทม์ นั้นมีผู้ที่มายื่นนะครับ กรณีของการก่อสร้างคอนโดและผิดสัญญาเรื่องนี้เป็นเรื่องผิดสัญญาครับพี่ถนอมก็บอกว่า
อืม
ครับ
เมื่อมีการทำสัญญามัดจำแล้วก็ก่อสร้างให้เราผ่อนดาวไปเรื่อยๆแล้วกำหนดเวลาส่งมอบน้องก็บอกว่าส่งมอบปีหนึ่งหกสองอะไรก็แล้วแต่เมื่อครบกำหนดแล้วไม่ส่งมอบก็กลายเป็นเรื่องผิดสัญญาจะซื้อจะขายนะครับที่จะซื้อจะขายคอนโด ก็เลยเป็นเรื่องบอกเลิกสัญญาได้นะครับแล้วก็สามารถสามารถเรียกกลับคืนสู่ฐานะเดิมร้องที่สคบแล้วทางฝ่ายโน้นเขาไม่ได้มีเงินมาจ่ายหรือว่าไม่ได้มาไกล่เกลี่ยอันนี้ไม่ได้สอบถามรายละเอียดสุดท้ายแล้วสำนักงานคณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคประจำจังหวัดซึ่งมีผู้ว่าการจังหวัดสงขลามีอัยการมีเทศบาลมีเจ้าที่หลายคนนั้นมีมติให้ฟ้องคดีแทนผู้บริโภคแต่ปรากฏว่าผู้บริโภคนั้นทยอยมาครับพี่ถนอมมาทีละสี่สิบ
ครับ
อืม
คนหกสิบคนมันก็เลยไปเป็นล็อตๆเมื่อมีมติฟ้องจากจังหวัดแล้วก็เลยส่งเรื่องให้กับคณะอนุกรรมการกลั่นกรองคุ้มครองผู้บริโภคที่กรุงเทพแล้วเข้าคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคที่มีท่านนายกเป็นประธานปัจจุบันก็มีท่านอนุชานาคาสายนะครับพี่ถนอมเป็นผู้กำกับดูแล
ค่ะ
ทราบว่าเรื่องนี้มีมตินะครับของคณะกรรมการให้ฟ้องคดีแทนผู้บริโภคแล้วแต่มันมาเป็นทยอยเป็นล็อตๆหกสิบล็อตแรกรู้สึกว่ามีมติแล้วและทยอยส่งให้อัยการคุ้มครองสิทธิ์และช่วยเหลือทางกฎหมายและการบังคับคดีจังหวัดสงขลาทยอยฟ้องให้กับประชาชนครับตอนนี้อยู่ระหว่างรอฟ้องครับพี่ถนอมครับ
ถ้างั้นคุณบรการจะไปเพิ่มเติมเป็นโจทย์ร่วมอีกได้ไหมครับอาจารย์
ผมว่าคุณวรการเดี๋ยวจะเช็คให้อีกทีหนึ่งว่าอยู่ในชุดกี่ชุดไหนนะครับ ให้พี่ถนอมรับข้อมูลมาแล้วฝากมาที่ผมก็ได้เดี๋ยวผมจะเช็คกับสคบสงขลาให้ว่าหนึ่งในหกสิบหรือสี่สิบที่ตามหลังทยอยกันอยู่นั้นเนี่ยมีชื่อคุณวรการหรือไม่อย่างไรฝากขอเบอร์
ครับ
ค่ะ
ด้วยเดี๋ยวจะให้เจ้าที่สืบสวนสคบสงขลาติดต่อและแจ้งความคืบหน้าให้ทราบส่วนผมเองก็จะสอบถามจากน้องอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์นะครับท่านปราศัยที่สงขลานั้นให้ได้ดูว่าอยู่ระหว่างไหนอย่างไรครับ
ค่ะ
อ่า คุณวรการไม่ทราบเลยใช่ไหมว่าเขาเอาชื่อคุณไปเป็นผู้เสียหายด้วยแล้วหรือเปล่ายังไม่ทราบใช่ไหม
ไม่ไม่ทราบเลยค่ะ
เพราะไปลอง
ครับ
อืม
เป็นไปได้ว่าอาจจะมีชื่ออยู่แล้วหรือไม่มีก็เป็นไปได้ทั้งนั้นนะครับเดี๋ยวขออาจารย์ตรวจสอบให้นะ
ครับ ได้นะพี่ถนอมส่งข้อมูล
อันนี้ก็
ขอบคุณมากค่ะ
มานะครับ
อืมนะเดี๋ยวจะได้ จะได้ตรวจสอบกันอีกทีหนึ่งถ้า ถ้าเรามีชื่อเป็นผู้เสียหายอยู่ด้วยแล้วนะครับก็รอคำวินิจฉัยของศาลนะครับอาจารย์
ในคดีคุ้มครองผู้บริโภคนะครับหากมีการฟ้องคดีไปสักชุดแล้วครับพี่ถนอมสักสิบคนยี่สิบคนก็แล้วแต่หากต่อมามีผู้บริโภครายอื่นมายื่นเพิ่มเติมนะครับแล้วก็เป็นเรื่องเดียวกันคอนโดเดียวกันเคสเดียวกัน
ครับ ครับ
ศาลก็จะทำการไต่สวนโดยสืบพยานให้ถือเอาคำวินิจฉัยในคดีหลักเนี่ยโดยไม่ต้องสืบพยานคดีใหม่โดยให้ถือคดีเก่านั้นเป็นคดีเดียวกันแล้วตัดสินไปโดยวินิจฉัยคดีแบบเดิมได้โดยจะทำให้เวลามันร่วงเร็วขึ้นซึ่งตรงนี้เป็นประโยชน์ของกฎหมายวิบริโภควิถีบริโภคที่มีการร่างเข้ามาและคุ้มครองผู้บริโภคได้ดีขึ้นครับพี่ถนอมใครที่เสียหายมายื่นเพิ่มเติมได้ไม่ต้องกังวลครับ
ครับ อืมถ้างั้นเบื้องต้นคุณวรการควรจะทำไงอาจารย์ไปที่ไหนดี
ครับจริงๆผมมองว่าโทรไปที่ศูนย์ดำรงธรรมนะครับแล้วก็ประสานว่าเรื่องนี้ของชื่อคุณวรการนั้นอยู่ที่ไหนอย่างไร
ครับ
แต่ถ้าคุณวรการเองนะครับไม่สามารถเข้าถึงตรงนั้นได้นะครับผมรับภาระผ่านพี่ถนอมมาเลยเดี๋ยวผม
ค่ะ
ครับ
จัดการให้ครับเพราะว่าทางผมอยู่เองก็เป็นอนุกรรมการไกล่เกลี่ยผู้บริโภคอยู่จะตามเรื่องที่ฝ่ายอนุกรรมกรองให้แล้วก็อีกอย่าง
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ก็คือจะถามที่สงขลาให้แล้วก็ถามที่อัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ได้ด้วยถ้ามีชื่อแล้วว่า
ครับ อืม
จะฟ้องให้เขาเมื่อไหร่อย่างไรแล้วจะให้เบอร์ทางอัยการจังหวัดคุ้มครองสิทธิ์ติดต่อคุณวรการไปครับ
ครับโอเคนะคุณวรการนะเอาตามนี้นะครับ
ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณถนอมอืม
แล้วแล้วอย่าลืมนะเราในในฐานะผู้บริโภคต้องหาความรู้ไว้ด้วยนะครับ
ซาบซึ้งเลยค่ะ
อืม
ค่ะขอบคุณรายการคุณถนอมด้วยนะคะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ